ถ้าวันนี้คุณมีเงินหกแสน คุณจะเลือกรถอะไร
รถญี่ปุ่นมือสองที่ซื้อมาใช้งานได้ปีหนึ่งแต่ไม่มีจอตรงกลาง หรือรถจีนไฟฟ้าป้ายแดง ที่มีจอสัมผัสตรงกลาง Full Option ขับแล้วเหมือนรถราคาหลักล้าน
สำหรับคนซื้อ นี่คือโอกาส แต่สำหรับคนผลิต นี่คือความเสี่ยง รถน้ำมันคันหนึ่ง มีชิ้นส่วนร่วม สามหมื่น ชิ้น ใช้แรงงานคนประกอบเยอะ แต่รถ อี วี มีแค่ราว หนึ่งหมื่น ชิ้น เครื่องยนต์กลายเป็นแบตเตอรี่ เกียร์หายไป ท่อไอเสียไม่ต้องมี นั่นหมายความว่า แรงงานจำนวนมากกำลังจะไม่จำเป็นอีกต่อไป แล้วตอนนี้รถ อี วี จีนไม่ใช่แค่ขายดี แต่ยังเริ่มตั้งโรงงานในไทย ใช้หุ่นยนต์ ใช้ระบบอัตโนมัติ ถามจริงๆ เราได้เตรียมรับมือกันหรือยัง รถที่ถูกลงไม่ได้มีแค่ราคาที่เราต้องจ่าย แต่มันมีคนจำนวนมากที่อาจต้องจ่ายด้วยอนาคตของเขา แล้วเราจะยังเรียกมันว่ารถแห่งอนาคตได้อยู่ไหม ถ้าเรื่องพวกนี้ทำให้คุณหยุดคิดได้สักนิดนึง กดติดตามไว้ได้นะคะ จะได้ไม่พลาดในอีกหลายมุมที่เราไม่ค่อยได้ยิน หรือเราอาจคิดไม่ถึง